ถามว่าเราจะเชื่อได้ยังไงว่าที่เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีนาโนเนี่ยเราจะเชื่อได้ยังไงว่าจะเป็นนาโนจริง
คือถ้าจะตรวจสอบว่าเป็นนาโนจริงหรือเปล่าก็ต้องเอาตัวครีมมา เอ่อวิเคราะห์ดูนะครับ อย่างเช่นใช้ส่องกล้องดูขยายว่ามันมีอนุภาคนาโนอยู่ในนั้น เอ่อจริงหรือเปล่ามากน้อยขนาดไหนนะฮะ
ครับ
ครับ ก็จะบอกได้นะครับ
ซึ่งซึ่งมันพิสูจน์ได้ซึ่งมันพิสูจน์ได้ใช่ไหมครับคุณอาจารย์ฮะ
หรือว่าถ้าทางการแพทย์ก็อาจจะต้องทดลองใช้ ครับ
มันผอมันพิสูจน์ได้ใช่ไหมครับ
ครับก็โดยใช้เอ่อเครื่องมือที่เราเอ่อ มีนะครับ ก็สามารถเอามาถ่ายภาพหรือวิเคราะห์ได้นะครับ
อืมครับอย่างเช่น
ในในแง่ว่าตัวอนุภาคเหล่านี้เป็นอย่างไรครับ
ครับสมมติว่าเดี๋ยวผมส่งครีมมาให้คุณหมอกล่องหนึ่งบอกคุณหมอช่วยบอกอ่าไม่ใช่คุณหมอผมก็เรียกคุณหมออยู่เรื่อยผอส่งไปให้ผอตรวจเนี่ยผอบอกได้ว่ามันใช้เทคโนโลยีนาโนจริงหรือเปล่าถูกไหมฮะ
เอ่อเนื่องจาก เครื่องมือตอนนี้เรายังซื้ออยู่ยังมาไม่ครบนะครับเรา
ครับ
เราต้องอาศัยความร่วมมือจากสถาบันอื่น
ครับ
นะฮะก็สามารถวิเคราะห์ได้ครับ
อ่าตกลงมีเครื่องมือที่วิเคราะห์ได้นะครับเอาอย่างนั้นนะครับผอครับ
ครับใช่ครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาถามเป็นความรู้สักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าใช้จริงหรือไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวก็ไปว่ากัน พักกันตรงนี้ก่อนครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้าสู่ถึงลูกถึงคนนะครับก็ถามคุณหมอสุภกรต่อฮะว่าคือ เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยทำให้มันเต่งตึงได้ไหม
คือโดยโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะผิวหนังของคนเราเนี่ยมันก็สามารถยืดยืดได้หดได้นะครับแล้วก็
ฮะ
การที่ใช้ครีมธรรมดาทั่วๆไปบำรุงผิวหนังเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยเต่งตึงได้นะครับ
อืม ครับ
การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะครับโดยเฉพาะการบริหารทางกล้ามเนื้อทรวงอกให้ดีกระชับเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ดูลักษณะเต้านมเนี่ย ผึ่งผายได้ดีขึ้นนะครับการใส่ชุดชั้นในที่เหมาะสม
ฮะ อืม
เหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่การการที่ ใช้ คิด
คือหมายถึงว่าธรรมชาติมันจะบอกว่าทำให้มันต้องหย่อนคล้อยไปตามวัยและตาม
คือ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันแก้ไขได้ไหมด้วยธรรมชาติหรือว่าด้วยอย่างอื่น
การการออกกำลังกายนะครับการการที่บำรุงผิวที่ที่ผิวหนังให้ดีนะครับการใส่ชุดชั้นในที่เหมาะสมนะครับ
อืม ฮะ
เอ่อมันก็สามารถที่จะช่วยให้ให้เต้านมเนี่ยเอ่อ สามารถที่จะลักษณะ ดีตามวัยได้นะครับไม่ไม่คล้อยก่อนก่อนวัยอันควรนะครับ
ครับ อืม
อีกอันนึงก็คือหน้าอกที่ใหญ่เกินไปเนี่ยโอกาสที่จะคล้อยมันก็มีมากกว่าหน้าอกที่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 เหมาะสมนะครับ
ครับ
การที่หน้าอกอยู่ๆจะใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับการที่บางคนเนี่ยกินฮอร์โมนเพศ
อืม
ซึ่งซึ่งหน้าอกเราเนี่ยก็เป็นหน้าอก เป็นที่ที่สามารถที่จะรับการกระตุ้นจากฮอร์โมนเพศได้สูง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเอสโตรเจนหรือ
อืม
ยาคุมกำเนิดต่างๆเนี่ย
ฮะ
การกินบางทีเนี่ยมันสมัยก่อนจะเห็นได้ไหมมีครีมบางอันที่ที่ที่ผสมด้วยฮอร์โมนเนี่ย
ครับ
ทาเข้าไปเนี่ยเอ่อก็ก็ทำให้หน้าอกมันตึงตัวได้นะครับแต่ว่าผล
อืม
side effect ของมันก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเอ่ออาจจะมีการปวดเต้านมนะครับ
ฮะ
บางคนถ้าวัยกลางคนเนี่ยที่มีถุงซิสเล็กๆเป็นน้ำเนี่ยมันก็อาจจะมีซิสใหญ่ๆขึ้นมา
อืม ครับ
บางคนถึงกับขนาดมีน้ำน้ำนมไหล
ซีสต์นี่คือเนื้องอกนะฮะ
ซิสคือถุงน้ำ
ถุงน้ำฮะ
ถุงน้ำก็ใหญ่ๆขึ้นปวดแล้วก็อาจจะมีน้ำนมไหลเกิดขึ้นมาได้
อืม
นะครับก็ก็ต้องชั่งใจดูนะครับ ว่าว่าอยากให้หน้าอกตึงตึงตัวหรือใหญ่ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยอย่างนี้เนี่ยกับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม ฮะ
มันมันอันไหนที่มันสำคัญกว่ากัน
อ่า ทั้งนี้เขายืนยันว่าไม่ใช่ทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ถูกไหมฮะ ไม่ได้ทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้น
ไม่ค่ะ
แต่ทำให้กระชับ
ค่ะ
ทำให้ไม่คล้อยยาน
ค่ะ
ยืนยันว่าแค่นั้นถูกไหมฮะ คุณหมอว่าฟังดูแล้วเป็นไปได้ไหมฮะ ทางวิทยาศาสตร์
คือการคล้อยยานเนี่ยมันต้องยอมรับว่ามันมันเกิดขึ้นแน่เพราะว่าหน้าอกเนี่ยมันมันมันถูกแรงโน้มถ่วงนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะรักษามันให้ให้คงคงคงรูปให้อยู่นานที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
ได้นะครับ การที่จะใช้ครีมที่มีกาวเครือเนี่ยนะครับโดยโดยหลักทางทฤษฎีแล้วเนี่ย
ฮะ อืม
มันก็สามารถที่จะทำให้กระชับขึ้นมาได้
ครับ
นะครับแต่ว่าการทำทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องพิสูจน์ดูนะครับว่าเปรียบเทียบกับครีมบำรุงผิวธรรมดาโดยทั่วๆไป
อืม ครับ
พร้อมกับการนวดเนี่ยมันก็มันก็อาจจะมันก็ทำให้เกิดการการที่จะทำให้ตึงได้นะครับ
อืมแต่มันคงไม่ถึงขนาดถ้าฟังอย่างคุณหมอคือ สิบห้า นาทีเด้งกลับมาเนี่ย
มันมันมันอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าหลักฟิสิกส์โดยใช้สรีระการนวดธรรมดาเนี่ย
ฮะ
เอ่อมันก็มันก็คงจะได้ผล
คุณหมอไม่เชื่อที่เขาอ้างว่าอะไรนะฮะ
ถ้ามันดูดซึมได้เนี่ยไม่ต้องนวดหรอกครับลองทาดูเฉยๆดูที่มันจะเด้งขึ้นมาไหมใช่ไหมครับ
เออ ถ้าดูดซึมมันก็ไม่จำเป็นต้องนวด
ใช่ครับ
อ่า ว่าไงฮะ เชิญฮะ อ่า คุณสุเทพไม่พูด อ่ะ เชิญฮะ
คือมันก็ต้องอาศัยการจัดรูปโครงสร้างของตัวทรวงอกด้วย ส่วนหนึ่งที่การเราทำไมถึงต้องนวดอะครับผม
ก็คือการนวดเนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็คือนวด
ครับผม จัดรูปร่างเสร็จแล้วก็คือตัว
ฮะ
มอยเจอไรเซอร์ หรือตัวเนื้อครีมที่ช่วยเนี่ยนอกจากที่ว่าอย่างที่บอกมันไปช่วยลดการหย่อนคล้อยได้เพราะว่าปกติร่างกายเรามีการทำลายและการสร้างพวกคอลลาเจนกับอิลาสตินอยู่แล้วไอตัวสารสกัดกาวเครือเนี่ยมันก็ไปยับยั้งไม่ให้มีการทำลายพวกคอลลาเจนกับอิลาสติน
ไม่แต่สิบห้านาทีนะฮะ
สิบห้านาที
ใช่ครับที่จริงแล้วมัน
คงเป็นไม่ได้ฮะ
action ของมันมันเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม คือทางคุณหมอบอกมันเป็นไม่ได้สิบห้านาที ที่บอกเป็นไปได้
คือเราพูดว่ามันเป็นไปได้คือกลไกของมันเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนกับเครื่องสำอางที่ว่าโอเคเราใช้เพื่อเน้นคือคุณหมออาจจะผมเข้าใจนะครับว่าบำรุงการนวดใช้มันช่วยได้แน่ๆครับ
ครับ
ฮะ
คือการนวดมันเป็นการที่ช่วยทำให้เห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ฮะ
ครับผม
แต่ว่าทางคุณหมอเนี่ยเชื่อว่าการนวดต่างหากที่เป็นการกระตุ้น
การนวดถ้าใช้ครีมอะไรก็ได้นะครับมันก็ได้ผลใกล้เคียงกัน
ฮะ คือถ้าจะทำให้มันเขาเรียกนะ ถ้ามันจะใหญ่ขึ้นมาบ้าง ให้มันเต่งตึงขึ้นมาบ้างเนี่ย คุณพูดตรงๆ คุณหมอบอกว่ามันบวม
แต่
ครับ สิบห้า นาทีนะครับ
ถ้าเป็นสิบห้านาทีก็คือวันนั้น
ครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ระยะยาวเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะใหญ่ขึ้นได้
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกฮอร์โมนเพศนะครับ
ฮะอ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า
คือที่เขาสาธิตวันนั้นคืออกห่างสามนิ้วถูกไหมฮะคุณป๊อกกี้บอกอีกทีฮะ
ค่ะ สามนิ้วค่ะ
ผม สามนิ้ว แล้วนวด
แล้วก็นวดข้างเดียว
ด้วยครีมเนี่ย
นวดข้างเดียวก่อนเนี่ย
ข้างเดียว แล้วยังไงฮะ
แล้วก็มาวัดใหม่ก็ได้สองนิ้วค่ะ
แล้วถ้านวดอีกข้างจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็อาจจะเหลือหนึ่ง
อ่ะคุณหมอเป็นไปได้ไหมฮะ
นวดได้ครับ
ฮะนวดอะได้
นวดได้ครับ
ไม่ต้องใช้ครีมว่านวดให้มันเป็นอย่างนั้นได้
นวดได้ครับ
คืออันนี้ปุ๊กกี้ถามส่วนตัว คือจากที่ปุ๊กกี้ได้ทดลองนะวันนั้นที่ไม่ได้มานั่งเป็นผู้บริหาร
ฮะ
คือ ไม่ได้นวด คือ เราทาเองอะเราจะมานวดขยำมันก็แบบมันไม่ใช่ธรรมชาติ ก็เหมือนอาบน้ำเสร็จแล้วก็
อืม
แบบทาเทนิดนึงแล้วก็แบบนวดขึ้นโกยเข้าอะไรเงี้ยนิดหน่อยเพื่อให้แบบว่ามันซึม
ฮะ
แล้วก็แบบพอเรานอนหงายเนี่ย จากแต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้มันก็คือมันจะแบบว่าไหลออกข้างหมดเลย แต่ทีนี้พอเราทาเสร็จพอนอนแล้วมันก็เออตั้งอยู่บนอก
อืม
ก็เลยแบบ มันเป็นไปได้
เออ
อันนี้คือ อันนี้คือใช้เองนะคะ อันนี้คือแบบไม่ได้มาโฆษณาโปรโมท แต่คือที่ปุ๊กกี้ตะลึงแล้วตก มาเป็นเป้าของ บริษัทนี้หรือว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย คือเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นผลจริง ก็เลยอยากจะถามกลับตอบไปว่า เออมันเพราะอะไร
อ่าฮะ
คือคือถ้ามันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างนี้แสดงว่ามันมีเอฟเฟกต์จากยา
ฮะ
ซึ่งมีผลต่อสรีระอันนี้มันคงไม่ใช่เครื่องสำอางแล้วล่ะครับ
คือถ้ามันเป็นอย่างที่คุณปิ๊กกี้บอกไม่ใช่เครื่องสำอางแล้ว มันยาเลยที่มันทำให้สรีระเนี่ยจากที่นอนแล้วมันไหลออกข้าง
อือฮึ
พอใช้ปุ๊บนวดธรรมดาไม่ใช่นวดธรรมดาคือทาธรรมดาด้วยซ้ำไปโกยเข้านิดหน่อย
มีการดูดซึมอย่างชัดเจนเนี่ยครับ
มันกลายเป็นการดูดซึมแล้วก็นอนแล้วมันไม่ไหลออกข้างมันตั้งอยู่งั้นน่ะ คือเรื่องใหญ่เลย ใช่ไหมฮะเรื่อง
คงจะเป็นยาใช่ไหมอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
อ่า
คือก็เราเราเราย้อนมา คือทางนี้ใช้วิธีบรรยายแบบลักษณะว่าอธิบาย action
ครับ
ใน Product ของตนว่าส่วนประกอบอะไรจะไปทำอะไร
ครับ
ใช่ไหมคะนี่อันนั้นคือเมื่อเราตั้งว่ามันมันอธิบายอย่างนั้น แต่มันขาดการ
ครับ
ประเมิน output ก็คือผลของการทำอย่างอย่างเป็นสถิติ
ครับ
ใช่ไหมฮะเราต้องพูดอย่างนั้น
ครับ
มันจึงทำให้ต้องเถียงกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมคะทีนี้ถ้ามองในแง่ถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่าเต้านมจะโตขึ้นได้ด้วยวิธีใด
อืม
เราต้องเราต้องยอมรับว่านี่คือวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะปกติเต้านมผู้หญิงเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นโดยวิธีใด มันเป็นสิ่งที่อธิบายได้อย่างวิทยาศาสตร์ ก็อันที่หนึ่งเนี่ยถ้าคุณจะบอกว่า fat มันมากขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะ fat เนี่ยเซลล์ของ fat เนี่ยมันเท่าเดิม
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม เพราะว่าเมื่อไขมันเท่าเดิมเซลล์เป็นร้อยหนึ่งก็ต้องร้อยหนึ่งเพียงแต่จะเหี่ยวหรือจะพอง
ไขมันเท่าเดิม
อ้วนขึ้น
ถูกไหมคะอ้วนขึ้น
ครับ
นี่การที่เซลล์จะอ้วนขึ้นเพื่อให้มีตึงตะกี้คุณอธิบายก็โอเคหนึ่งอันก็คือดูดน้ำเข้ามา ดูดน้ำจากข้างๆเข้ามาเต็งอยู่ในนี้ หรือเอาไขมันจากส่วนอื่นเข้ามา
ฮะ
ซึ่งก็คือการการไล่การนวดการอะไรก็แล้วแต่เถอะใช่ไหมในขณะเดียวกันเนี่ย
นวด
เหมือนห้องอ่ะห้องห้องพักเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคือจะไม่ให้ข้ามไปคือมันต้องให้เขาอ้างอิงคือเขาบอกว่าดูดน้ำดูดน้ำเข้ามาเหรอฮะ
ครับ
อันนี้กำลังพยายามตามที่ตามหลักการว่าที่พอจะรับกันได้เราเรากำลังเคลียร์กันเรื่องวิชาการ
อ่าตามทฤษฎีหลักการของเขาเขาบอกว่าไอ้ คือไอ้ตัวนี้เนี่ยยาตัวนี้มันสามารถที่จะดูดน้ำจากส่วนอื่นๆมาอยู่ตรงนั้นเหรอฮะ
มันมีการดูดน้ำเข้ามาอยู่ในเซลล์
ตัวไหนล่ะเป็นตัวดูดน้ำเข้ามาในเซลล์
ใช่ ตัวที่เป็น active ของกาวเครือ แล้วก็มีตัวหลายตัวที่เป็นพวก
แค่ที่ผมก็
reaction ของตัวไฟโตเอสโตรเจนเองด้วยก็ตามครับ
อ่า
ช่วยด้วยครับ
คือคุณผมบอกว่าคือผมคิดแบบชาวบ้านนะศัพท์เทคนิคผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ
คือว่าไอ้ครีมตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บผ่านนาโนปุ๊บมันจะมีฤทธิ์ดูดน้ำจากส่วนอื่นๆดูดไขมันจากส่วนอื่นๆให้มารวมอยู่ที่นี่
ไขมันไม่ใช่ครับน้ำ
อ่าดูดน้ำอ่ะ
ครับ
ดูดน้ำมารวมอยู่ที่นี่ถูกไหมฮะ
ในเซลล์ครับ
ในเซลล์
ครับ
เซลล์ที่อยู่บริเวณหน้าอก
ครับ
ที่อยู่บริเวณนมเนี่ยนะครับแล้วทำให้มันเต่งตึงขึ้น
ครับ ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ยังยังไม่พูดถึงพิสูจน์นะฮะแต่พูดในแง่ที่ว่าเรากำลังพูดถึงหลักการ
ฮะฮะ จะพิสูจน์ต้องไปพิสูจน์ทางคลินิกฮะ
แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยมันมันไอ้ตะกี้พูดถึงเรื่องของคอลลาเจน
ครับ
ใช่ไหมคะเหมือนกับเหมือนกับเรามีห้องเนี่ย
ฮะ
ถ้าห้องเนี่ยคอลลาเจนมันหย่อนยานมันไม่ healthy ไม่ well เนี่ยมันก็เหมือนกับห้องที่มันป่องๆแบะๆออกไปสมมติว่ามันมีทำให้มันตึงขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมมันก็ห้องนี้มันก็ เต็มขึ้นมานะฮะมันก็
ครับ
คืออันนี้เราพยายามช่วยอธิบายว่าเป็นอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็จะต้องพิสูจน์ไม่เป็นแค่สมมติฐาน
อืม
ครับผม
ถูกไหมคะในแง่ของงาน research
อืม
เมื่อเราตั้งสมมติฐานว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้เนี่ย คุณต้องวิจัยพิสูจน์ว่ามันจริง
ครับ
จริงโดยอะไรอย่างกรณีที่บอกว่า ไฟโตเอสโตรเจนเข้ามาหรือตัวกวาวเนี่ย จากการวิจัยที่กวาวที่เขาผ่านๆกันมาเนี่ย
ครับ
ตัวที่ทำให้เพิ่ม mass ของ breast เนี่ยมันคือท่อน้ำนมที่ยาวขึ้นนะ
ฮะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของดูดน้ำอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแค่สิบห้านาทีมันไม่ยังไม่ทำให้
เดี๋ยวอาจารย์ช้าๆฮะผมงงฮะผมไม่เข้าใจเรื่องสรีระ
อันนี้ คือคือกำลังพูดอย่างนี้ไงครับว่าการที่จะเพิ่มปริมาณของเต้านม
ฮะ
ถูกไหมฮะหรือว่าทำให้มันตึงขึ้นตั้งขึ้นเนี่ย
อ่า
เราอธิบายอย่างไร
ฮะ
มันถึงจะเกิดขึ้นได้ที่จะเป็นเหตุผลที่จะยอมรับกันได้
อืม อ่าอาจารย์พูดถึงท่อน้ำนม
ก็ก็ก็ใช่ไงฮะในในแง่ปริมาณเหล่านี้เนี่ยเขากำลังบอกว่าตัวกวาวเป็นตัวไปทำให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืมฮะ
แต่งานวิจัยที่เราเห็นพิสูจน์ได้ด้วยที่เคยมีมา
ที่เคยมี อืม
อย่างอาจารย์ยุทธนาเนี่ยเคยวิจัยมาเนี่ยพบว่าไอ้ไอ้ท่อน้ำนมของหนูของหมูอะ
ฮะ ฮะ
เมื่อใช้กวาวไปนานๆเนี่ย
อืม
มันยาวขึ้น
คือคือคืออย่างนี้ฮะ
อืม
เพิ่มปริมาณยาวขึ้น
เอ่อ เต้านมเนี่ย จะถูกกระตุ้นโดยฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ
นะครับเมื่อมีเอสโตรเจนมากขึ้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าเต้านมเนี่ยจะขยายได้เนี่ยมากที่สุดก็คือตอนตั้งท้อง
ครับ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ให้ให้นมลูก
ครับ
เอ่อ เต้านมสามารถจะโตได้เนี่ยเป็น หนึ่งถึงสอง เท่าของเต้านมปกติได้เลย
อืม ครับ
นะครับก็เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมน
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยสาเหตุที่จะโตได้ก็คือหนึ่ง เอ่อมีการบวมน้ำ
ครับ
อันที่สองก็คือท่อไขมันแล้วก็ต่อมเอ้ยท่อท่อท่อน้ำนม
เอาน้ำนม
อืม
อืม
แล้วก็ต่อมน้ำนมเนี่ยมันขยายเหมือนกับ
มันขยายอือฮึ
ถั่วงอกเลยนะขยายมากเลย
ฮะฮะ
เพื่อที่จะสร้างน้ำนม
ครับ
อันที่สามมีการผลิตน้ำนมเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็แล้วก็อันที่สี่ก็คือผิวหนังยืดออกเนี่ยทำให้ลักษณะที่เต้า
อืม
เต้านมขยายใหญ่ขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า สิบห้า นาทีเนี่ย การขยายใหญ่ขึ้นของเต้านมได้เนี่ยหนึ่งละการการงอกของท่อน้ำนมกับต่อมน้ำนมคงไม่เกิดขึ้นขนาดนั้น
มันไม่ได้งอกเร็วอย่างนั้นแน่
ใช่
แน่
ฮะ
กำลังจะอ่า
นะครับผิวหนังยืดคงคงไม่ยืดขนาดนั้นแน่
สิบห้านาที
เพราะฉะนั้นมีอันเดียวเท่านั้นคือการบวมน้ำ
บวมน้ำจากการบีบนวด
อะอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นการบวมน้ำเกิดขึ้น แต่ว่าถามว่ายั่งยืนไหมในการบวมน้ำ
ฮะ
ไม่ยั่งยืน
ยั่งยืนไหมฮะผมไม่รู้ครับ
คือถ้าน้ำมันออกไปมันก็เหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
มีมีอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งเราเคย เราเคยนอกเหนือจากที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะคะการที่มันจะ ตั้งขึ้นมาได้เนี่ยการนวดการกระตุ้นเนี่ยนะคะมันจะทำให้เกิดการ กล้ามเนื้อบริเวณแผงหน้าอกเนี่ยมันถูกกระตุ้น
ฮะ
มันก็จะตึงรัดขึ้นมาแล้วมันรั้งขึ้น อันนี้เป็นมีส่วนได้จากการที่เราใช้วิธีตบอะไรไปเงี้ยนะ กล้ามเนื้อเนี่ยบริเวณแผงหน้าอกเนี่ยมันจะขยับนะคะแล้วมันก็ตึงตัวขึ้นมาจากการตบจากการอะไรก็แล้วแต่บวกกับที่ว่าอาจจะมีบวมช้ำบ้างนะฮะแล้วก็กรณีที่ว่าบวมน้ำจากอะไร
ฮะ อืม
บางอย่างเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้มันตั้งขึ้นมาได้เหมือนกัน
ฮะ บวมน้ำนี่
แต่อันนั้นมันไม่ใช่มันไม่ยั่งยืน
บวมน้ำนี่จากยาจากครีมไม่ใช่ยาครีมหรือว่าจากตบให้มันช้ำ
เอ่อ มันได้ทั้งสองอย่างนะฮะนะฮะ
มันก็แล้วแต่ว่ามันมีมี
แล้วถ้าถ้าเป็นครีมมันก็ช่วยให้มันมีผิวหนังมันชุ่มชื้นขึ้นนะครับ พร้อมกับการกระตุ้นด้วยการนวดด้วยเนี่ยและอีกอันก็คือการตึงเนี่ยมันไม่ได้ค่อยมันวัดกันไม่ค่อยได้ผลอะไรมาก มันอยู่ที่ความพึงพอใจด้วย
อือฮึ
อืม
นะครับ การที่ได้มาสซาจ เนี่ยมันก็รู้สึกว่ามัน เหมือนกับการออกกำลังกายอะฮะคุณสุรยุทธ์
อืม
เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็รู้สึกว่าตึงใหญ่ขึ้นชัดเจนใช่ไหมฮะเวลาเราเล่นฟิตเนสมันก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับคือความพึงพอใจ
อืม ครับ อ่าที่คุณปุ๊กที่จะแทรกนะฮะ
คืออย่างที่บอกของเราขอเน้นเลยค่ะว่าไม่ได้ตบ วันนั้นที่เราสาธิต
ไม่ได้ตบคือนวดไง
คือไม่ได้ตบนมคือนวดเพื่อผลักครีมเข้าไป
ไม่คุณเมื่อกี้นึกออกใช่ไหมที่คุณหมอคุณหมอพูดนี่หมายถึงว่าการนวดนี่ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องตบพวกพวกพวกนี้นะฮะคือทางคุณหมอบอกว่าการนวดบีบให้ส่วนต่างๆเนี่ยบางทีการกระตุ้น
ธรรมดาเบาๆ
บีบเนี่ยถ้าเราไปเอาน้ำมันคุณหมอคงก็หมายถึงว่าเอาน้ำมันครีมโลชั่นมานวด
ขึ้น
สักสิบห้านาทีมันก็รู้สึกว่ามันตึง มันคือการ
พอใจ
ตึงโดยธรรมชาติของมัน อาเชิญฮะ
ผมถามคุณสรยุทธ์เนี่ยศัพท์ทางการแพทย์ทางอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะแต่ภรรยาผมนะลูกสามคน
ถามทางหมอฮะไม่ได้ถามผมฮะ
หน้าอกคับซี หลังจากใช้ครีมเนี่ยนวด ทุกวันนี้ภรรยาผมหยุดสามเดือนหน้าอกภรรยาผมก็เหมือนกับสมัยเขาเป็นสาวๆเมื่อยี่สิบปีที่แล้วผมช่วยตอบทางวิทยาศาสตร์ให้ผมดูหน่อยดิว่ามันเพราะอะไร
อันนั้นอันนั้นจะตอบได้จะตอบได้ก็ต่อเมื่อมัน
มันเพราะอะไรฮะ แฟนแฟนเดี๋ยวคุณหมอ
อ่ะ
นิดนึงครับแฟนผมไม่เคยไปหาหมอทำศัลยกรรมทำอะไรใช้ใช้ครีมของตัวบริษัทเนี่ย
ก็นี่ไงมันก็ยังคงเป็น
ครับผม
case study
ครับผม
ความพึงพอใจแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนใช่ไหมคะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้นะฮะคุณก็ทางนี้ก็อ้างแฟนภรรยาใช่ไหม
อ่า แล้วคุณสรยุทธ์นะฮะจากการที่เราศึกษารูปแบบทรงอกของสตรีเนี่ย ในในสตรีพูดถึงเอเชียหรือคนไทยเนี่ยนะฮะ มีถึงหกแบบนะคะที่เป็นโบราณได้วางไว้นะคะ ในสี่แบบเนี่ยก็มีตั้งแต่เหมือนดอกบัวตูมเหมือนดอกบัวบานนะเหมือนดอกบัวแรกแย้มเหมือน
ครับ
ฮะ
คอน้ำเต้าแล้วยังมีแบบไอ้ที่แบบใช้ไม่ได้อีกสองอย่างอ่ะ
ฮะอันนี้แบบไอ้สีแรกนี่คือใช้ได้
ซึ่งมันจะเป็นแบบไม่สวยเลย ไอ้แบบแบบแบบสี่อย่างเนี่ยสองอย่างแรกนี่สวยมาก
ฮะ
อันหลังๆนี่ก็อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะนะฮะ
ฮะแล้วแบบใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้นี่แย่เลยนะฮะคือคือมันเป็นแบบคล้ายๆกับว่ามันจะไม่มีรูปทรงมันจะอะไรอย่างเงี้ยคือโบราณเนี่ยบรรยายไว้เลยว่า
คือ ฮะ ฮะ
สี่แบบแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้
พอไหวดี
อันไม่ใช่อันนี้คือน้ำนมดีคือ
ฮะ
คือสตรีเหล่านี้เป็นเบญจกัลยาณีเป็นบุคคลที่จะให้น้ำนมดีแก่บุตร
ฮะ ครับ
นะอีกสองอันนี้ต้องรักษาหมายความอาจจะต้องมีแต่งยาแก้ปรับอะไรตรงนี้อะไรเพราะฉะนั้นที่ฉันกำลังจะบอกคุณว่าเพราะฉะนั้นคุณยกตัวอย่างคนนึงคนนึงอย่างปุ๊กกี้เนี่ยปุ๊กกี้เป็นคนสวยอยู่แล้วรูปร่างทรุดทรงดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะทำต้องทำ
ฮะ
average ค่าเฉลี่ยคุณต้องหาผู้หญิงหลากหลายมา
เอาแบบนมไม่ดีมาทำดูด้วย
จำนวนหนึ่ง แบบสารพัดแบบอะ
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเลือกด้วยไม่ลำเอียงใช่ไหมคะ <laughs> จากนั้นเสร็จแล้วคุณมาดูว่ามันเป็นยังไงมันต้องอย่างนั้นถ้ามันถึงจะมันถึงจะมีความน่าเชื่อ
คือ